ครับไปต่อกันที่ทหารจากกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับมีการยกทีมกำลังพลพร้อมทั้งข้าวสารอาหารแห้งนะครับจัดกิจกรรมสันทนาการและก็เลี้ยงอาหารกลางวันโรงเรียนพื้นที่ตามแนวชายแดนจังหวัดตราดครับ ที่โรงเรียนบ้านตานึกนะฮะตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดทหารจากกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดซึ่งนอกจากการเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วนะครับยังได้มีการจัดกิจกรรมนันทนาการให้ความรู้เกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในการนี้ครับมีการนำข้าวสารอาหารแห้งนะครับหน้ากากอนามัยถุงเท้าอุปกรณ์กีฬามามอบให้กับนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยนาวาโทอกนิษฐ์นะครับเตชนันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยคุณอัญชลีอุดมกิจนะครับรักษาการผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดผู้แทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ที่ได้ร่วมนำถุงเท้ามามอบในการนี้ด้วยนะครับโดยมีคุณอุลัยพรเรืองชัยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะนึกเป็นผู้รับมอบเพื่อปลุกจิตสำนึกของเยาวชนให้เห็นความสำคัญในการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รู้จักเสียสละช่วยเหลือซึ่งกันและกันบำเพ็ญตนเป็นจิตอาสาและต้องการตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดหลังจากนี้ก็จะมีการไปจัดกิจกรรมนะฮะที่โรงเรียนบ้านหนองม่วงตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่แล้วก็โรงเรียนวัดทุ่งกระบินตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏโรงเรียนวัดขุนซ่องตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีต่อไปครับ